นี่เธอ เมื่อคืนฉันดันเผลอไปกดดูสงครามส่งด่วนมา นี่ยังไม่ได้นอนเลยเธอ
แหม คุณไวเปอร์นี่อินเทรนด์ตลอดเลยนะคะ สมกับการเป็นอสรพิษตัวแม่ของวงการจริงจริง
นี่ยังดูไม่จบเลยนะ ขาดอีกสองตอน ว่ากันว่าสองตอนสุดท้ายมันพีคสุดๆ ไงขอแวะไปดูก่อนนะ เดี๋ยวมาเม้าท์มอยกันต่อนะเธอ
คุณไวเปอร์ดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รุ่ยเจียน่ารักสุดๆ โหดดิบเถื่อนหยาบคาย ตรงสเปคไวเปอร์เลยอะ
แหม คงจะอินมาก ขนาดวางไอผง iPad ไม่ลงเลยนะคะ
พุทโธพุทธัง มันช่างต่างจากสามีคุณไวเปอร์ อย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะครับ